พี่น้องมื้อนี้หนูสิพามาเบิ่งหญ้าหนวดฤาษีที่หนูปลูกไว้นะคะ พี่น้องใส่ตะแกรงพัดลมไว้ค่ะนี่ค่ะปลูกไว้อยู่สามอันกำลังงามค่ะพี่น้องก็บ่ได้ดูแลหยังหรอกค่ะเพราะว่าตระกูลหญ้าหนวดฤาษีนี่เพิ่นบ่มักน้ำนะคะพี่น้องนี่ค่ะหนูใส่เบิ่งหนูอาจจะแพนกล่องเร็วเลยนะคะพี่น้องว่าสิพามาเก็บผักอีตูนี่แหละค่ะพี่น้องไปกินกับ ไปกินกับขนมจีนน้ำยาค่ะพี่น้องนี่ค่ะเห็นเบิ่งขาวๆกันนะคะพี่น้องจ้าที่หนูป่วยงามคักค่ะไปจับไปเก็บผักอีตูกันค่ะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องผักอีตูแมงลักเข้าโอ้ยสะอ่อนคักงามๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะสภาเอาไปม่วนกับข้าวปุ้นเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดขนมจีนน้ำยากะทิค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งค่ะต้มข้าวปุ้นทิ้งไว้คุณค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวหนูเก็บแล้วก็นะคะพี่น้องเขามาเบิ่งกันค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภามาเฮ็ดขนมจีนน้ำยากะทิเนาะค่ะพี่น้องอันนี้หนูกำลังต้มเส้นนะคะเป็นเส้นแห้งเนาะค่ะพี่น้องซื้อมาตามห้างทั่วไปเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ยี่ห้อบ่มีตายโตค่ะพี่น้องอันใดแซ่บอันใดนัวก็ซื้อมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็วิธีทำน้ำยากะทิของหนูมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ทำสไตล์หนูเนาะค่ะก็สิบ่ได้เป๊ะเวอร์หรือว่าอีหยังเนาะค่ะพี่น้องก็คือเฮ็ดกินแบบบ้านๆเนาะค่ะแล้วก็เป็นน้ำยาปลาทูน่าค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่มีปลาอื่นเลยแล้วก็แม่กับเอื้อยเจ้านายค่ะเพิ่นบ่กินพวกปลาน้ำจืดปลาอิหยังซี้เนาะค่ะหนูก็เลยได้ปลาทูน่ามาเฮ็ดนะคะพี่น้องเอาละค่ะช่วงนี้หนูจะต้มเส้นไปเรื่อยๆก่อนค่ะเขามาเบิ่งวิธีทำน้ำยาของหนูอีกรอบนึงค่ะเอาละค่ะพี่น้องได้หนูสภามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนสไตล์หนูเนาะคะพี่น้องอันนี้คือปลาทูน่าที่หนูโขลกใส่กับพริกหอมกระเทียมอีหยังต่างๆที่เครื่องสมุนไพรที่เฮาเฮ็ดข้าวปุ้นนั่นล่ะค่ะพี่น้องอันนี้คือหัวกะทิค่ะใส่กระชายเยอะๆค่ะพี่น้องค่อยสิหอมหนูก็จะพัดปลาทูน่ากับกะทิก่อนค่ะพี่น้องใส่กะทิลงไปอีกหน่อยนึงค่ะกะทินี่ก็เป็นกะทิกล่องนะคะพี่น้องกะทิกล่องกะทิขวดกะสิบ่มีหัวมีหางนะคะพี่น้องก็จะใส่ได้หมดเลยค่ะวิธีเฮ็ดขนมจีนน้ำยาเนาะค่ะพี่น้องแต่ละคนก็สิบ่คือกันเนาะค่ะก็สูตรไผสูตรมันมักไผมักมันค่ะพี่น้องของหนูก็สิเฮ็ดสไตล์หนูจังซี่เด้อค่ะพี่น้อง น้ำยาปลาทูน่าก็แซ่บคือกันเลยค่ะเพราะว่า หาปลาน้ำจืดหรือปลานิ่นปลาอีหยังบ่มีค่ะแล้วแม่แล้วก็บ่กินเนาะค่ะพี่น้องเอาทูน่าเฮ็ดให้หอมคือกันค่ะ เดี๋ยวหนูสิผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหอมค่ะพี่น้อง พอหอมแล้วหนูก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือค่ะ นี่ค่ะมักคนมากคนน้อยแล้วแต่เฮานะคะพี่น้องแม่หนูสวัสดีพี่น้องหรือยังคะพี่น้องคลิปนี้ ขอถ้าบ่ทันได้สวัสดีก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องชักสิปั๊มๆเปอๆแล้วค่ะแล้วหนูก็จะใส่น้ำกระชาย ที่หนูต้มไว้นะคะพี่น้องใส่ลงไป เยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หอมหวนๆขึ้นมาค่ะที่บ้านนี้นะคะพี่น้องเพิ่นสิบ่กินน้ำยาที่นี่แบบขาไก่ลูกชิ้นอิหยังสิบ่กินเลยค่ะสิกินน้ำยาแบบจะสิโดดๆเลยค่ะพี่น้อง ถ้ากะทิหน่อยเข้าก็เติมเข้าไปได้อีกนะคะสำหรับผู้ใดที่มักหวานมันเข้มข้นถึงใจนะคะพี่น้องแต่ว่าอันนี้หนูเบิ่งก่อนค่ะว่าถ้ามันหน่อยอีกหนูก็สิเติมอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะน้ำยาปลาทูน่าค่ะพี่น้องมันสิเนียนจะสิเลยเด้อค่ะถ้าเฮาบ่อยากให้มันเนียนจังซี่เด้อค่ะพี่น้องแนะนำว่าอย่าโขกละเอียดเกินไปค่ะโขกเข้ามีชิ้นปลาเนี่ยจักหน่อยนึงก็แซ่บค่ะ แล้วหนูสิเติมลงไปอีกหน่อยนึง แล้วก็ การเฮ็ดกะเพราของหนูบ่มีหลักสูตรบ่มีตวงเลยค่ะพี่น้องใส่ความแบบกะเอาค่ะ บ่บ่มีว่าเท่านั้นเท่านี้สอนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหอมหอมหนูอยากให้ได้กินน้ำเด้ให้กินออกมาได้ก็อยากให้ได้กินน้ำค่ะพี่น้องแล้วก็เครื่องปรุงหนูก็บ่มีหยังค่ะน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสแค่นั้นค่ะแล้วก็น้ำตาลนิดๆค่ะพี่น้องเพราะว่าในตัวของพริกแกงเนาะค่ะพี่น้องที่หนูใส่ลงไปนั่นมันจะมีรสชาติของความเผ็ดความเค็มความหยังแล้วค่ะเฮาก็สิบ่ปรุงหลายค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะเคี่ยวไปเรื่อยๆก็เนาะค่ะจะข้าวนึงค่ะ พอเคี่ยวเริ่มหอมค่ะหนูจะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูว่ามันจะเฮ็ดให้หอมขึ้นค่ะ ก็ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงอันนี้ก็ความชอบส่วนตัวค่ะพี่น้องบ่แนะนำเด้อค่ะผู้ใดบ่มักค่ะเพราะว่า มันจะเฮ็ดให้แบบ กับข้าวมันอาจจะตัดกันหรือจังไดบ่ฮู้ล่ะค่ะแต่หนูมักกินจังซี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำปลาก่อนค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้ามันผู้ใดมักรสจัดก็ดีก็ค่อยปรุงเอาอีกต่างหากค่ะ แล้วก็หนูก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงอันนี้คือความชอบส่วนตัวอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเซ็ตค่ะพี่น้องสบมีต้นหอมบ่มีหยังโรยเลยเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นสิกินกันจังซี่เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวหนูไปจัดถาดกินกันเลยจ้าแล้วละจ้าพี่น้องขนมจีนน้ำยากะทิค่ะสไตล์หนูนะคะพี่น้องง่ายๆบ้านๆค่ะเฮ็ดอีหลีร้อนนี่ก็บ่ถึงห้านาทีแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะผักก็จะมีอันนี้ก็คือถั่วงอกลวกด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าที่นี่เพิ่นบ่กินสดนะคะถั่วงอกลวก ถั่วฝักยาวลวกมะระลวกค่ะกะหล่ำปีลวกคือทุกอย่างกินลวกเบิดเลยนะคะพี่น้องก็จะมีกินสดเนี่ยก็คือผักอีตูบ้านเฮาค่ะที่หนูไปเก็บเมื่อกี้ค่ะพี่น้องงามสะออนคักค่ะ ก็จะมีดอกอัญชันค่ะพี่น้องนี่ค่ะเอามากินกับแล้วก็อันนี้คือน้ำยาที่น้องเฮ็ดแล้วเมื่อกี้ค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บแต่จะมีความเผ็ดเด็ดนิดๆค่ะจะสิกินได้บ่ได้ค่ะพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะแต่สำหรับเฮานี่แซ่บพอดีกินเลยค่ะเป็นการเฮ็ดน้ำยาที่บ่ยุ่งยากค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆสไตล์บ้านๆของหนูแต่รสชาติน้ำมาแซ่บค่ะถ้ามีพริกขั่วนะคะพริกทอดอีกจักหน่อยนึงเอาอยู่เลยค่ะแล้วก็อันนี้คือขนมจีนเส้นแห้งค่ะหนูมาจับเป็นม้วนเป็นคำเป็นคำไว้ที่จริงก็มีอีกเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันจะเต็มถาดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะขนมจีนน้ำยากะทิสไตล์หนูเนาะค่ะปลาทูน่าค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะเขามาบอกนัวหัวมวนค่ะพี่น้องมาจากที่มากินข้าวปุ้นค่ะน้ำยากะทิในกันแซ่บๆค่ะ